สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถขุดขนาด 20 ตันนะฮะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นแท้ๆนะครับมาให้นำให้ชมกันนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถขุดนะครับของยี่ห้อ CATERPILLAR นะตามชื่อสคริปต์ของเราเลยเป็น CATERPILLAR นะฮะรุ่น 320E นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นรุ่นค่อนข้างใหม่มากๆนะฮะแน่นอนรุ่นใหม่ขึ้นมานะฮะพวกรูปทรง body ของเขาเนี่ยก็จะมาเป็นโฉมใหม่หมดเลยนะฮะดูบึกบึนดูเท่ดูแข็งแรงดูหล่อมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดจ้าลูกค้าต้องการนะฮะจะให้เทียบนะฮะกับรถที่ขายที่ศูนย์บ้านเรานะปัจจุบันตอนนี้เนี่ยนะฮะตัวนี้เนี่ยเขาจะเทียบเท่ากับตัว CATERPILLAR 320 GC ที่ขายที่ศูนย์ CAT บ้านเรานั่นเองนะครับแต่ว่าเจ้าตัว 320 GC เนี่ยจะเป็นรถที่ประกอบนะฮะหรือว่าผลิตที่อินโดนีเซียไม่ก็ประเทศจีนนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นรถที่ผลิตนะฮะประกอบแล้วก็นำเข้านะฮะเดิมๆจากประเทศญี่ปุ่นทั้งคันเลยนะครับคือสเปคญี่ปุ่นแท้ๆเนี่ยจะเป็นตัว 320E แบบนี้นะครับเนื้อลงเนื้อเหล็กแน่นอนนะความแข็งแรงความทนทานเนี่ยนะฮะขึ้นชื่อมากๆนะครับตัวนี้นะครับ CATERPILLAR 320E นะตัวนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่สดร้อนเลยสภาพรอบคันเนี่ยบอกได้เลยว่าสวยเนียนกริบนะฮะคันนี้นะครับตามสายรุ่นใหม่นะนี่นะฮะตะขอยกหนักนะฮะที่บุ้งกีก็แน่นอนตามสายรถขุดญี่ปุ่นมีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเพื่อยกของเล็กน้อยที่หน้างานเนี่ยก็สามารถใช้ตัวนี้เกี่ยวยกได้เลยนะครับนี่ boom arm นะฮะสวยนะฮะรอยร้าวรอยดำไม่มีนะครับแล้วก็สภาพช่วงล่างของเจ้าคันนี้เนี่ยถือว่าสภาพมาสวยมากๆเลยนะตัวนี้นะครับนี่ช่วงล่างนี่เนียนกริบนะฮะช่องเก็บของด้านข้างก็แน่นอนมีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่หล่อมาก CATERPILLAR 320E นะครับเปิดดูปั๊มกันนิดนึงนะครับชิปนี่นะฮะหน้าตาปั๊มไฮดรอลิกก็จะประมาณนี้นะครับก็สวยมากนะจุดรั่วซึมไม่มีนะฮะแห้งๆกริบๆเลยนะตัวนี้นะครับ ปั๊มแห้งสวยนะฮะเนียนนะฮะตามสไตล์รุ่นใหม่นะฮะพวกนี้จุดรั่วซึมไม่ค่อยมีอยู่แล้วนะครับนี่แล้วก็ด้านหลังก็มีโลโก้ CAT ตีตาแบบนี้เลยแล้วก็กล้องหลังเนี่ยก็มีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ safety ความปลอดภัยจัดเต็มนะครับตัวนี้นะครับนี่ CATERPILLAR 320E นะเดี๋ยวเปิดดูแผงหม้อน้ำกันบ้างนะฮะก่อนจะเข้าไปในหัวเก๋งนะครับนี่นะฮะสวยนะครับแผงหม้อน้ำนะฮะกรองอากาศหม้อแบตเตอรี่อยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับเวลาเจอ service ตอนเช้าก่อนการใช้งานเนี่ยก็สามารถเปิดฝาฝั่งนี้ service ตรงนี้ได้เลยนะครับนะฮะแล้วก็ตามสไตล์ CAT นะฮะเขาจะมีสวิตช์นะฮะเอาไว้เปิดปิดแบตเตอรี่นะฮะติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเพื่อเราหยุดหน้างานหลายๆวันนะครับก็สามารถมาตัดแบตเตอรี่ตรงนี้ได้นะครับเพื่อเป็นการ save แบตเตอรี่ของเราในตัวได้ด้วยนะครับนี่นะฮะสวยมากนะครับเดี๋ยวเปิดดูภายในกันหน่อยนะครับ ชึบนี่นะฮะสภาพหน้าตาภายในประมาณนี้นะครับเบาะตีโลโก้ CAT แบบนี้เลยสวยมากนะฮะหน้าจอก็เป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วนะนี่กล้องหลังนะฮะใช้งานได้ปกติชัดแจ๋วเลยแล้วก็พวกแอร์นะครับการทำความเย็นของเขาเนี่ยตัวนี้ก็มาเย็นพร้อมใช้งานนะตัวนี้ครับเอาไปก็ลุยงานบ้านเราได้สบายๆชิวๆนะครับโอเคเดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะครับ มาเดี๋ยวลองมาขับ test เบื้องต้นกันเดี๋ยวผมจะลอง test ปั๊มให้ดูก่อนนะฮะเดี๋ยวกดตัวให้ดูนะครับ นี่นะฮะ นี่นิ่มๆนะฮะ กดตัวลอยได้นิ่มๆสบายๆชิวๆนะฮะตัวนี้นะครับ นี่นะครับ control นิ่มนะฮะพวกนี้นะครับเดี๋ยวลอง control ด้านซ้ายกันบ้างนะครับ นะสวิงขวาสวิงซ้ายนะฮะตามไม้ตามมือกวักบูมเข้าออกนะครับนี่ถือว่าใช้งานได้ครบหมดเลยแล้วก็ปั๊มเปิมเนี่ยก็ถือว่าแรงนะฮะทำงานได้ไวตามไม้ตามมือดีมากๆนะครับเดี๋ยวมาลองตัวเดินกันบ้างนะครับลูกค้าครับนี่ถอยหลังนะฮะ เดินหน้านะฮะ บิดตัวทีละข้างนะครับ นี่นะฮะ สองข้างเลยแล้วกันนะฮะนี่ก็บิดตัวสู้แรงได้ดีมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับปั๊มนะถือว่าตัวเดินเนี่ยถือว่าทำงานได้แรงนะฮะใช้งานได้ปกติเอาไปเนี่ยพร้อมลุยได้เลยนะครับปั๊มแรงนะฮะตัวเดินแรงแอร์เย็นนะฮะเอาไปพร้อมใช้ได้เลยนะครับคันนี้นะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพรอบคันและก็สภาพภายในของเขานะเดี๋ยวเราตัดขึ้นไปด้านบนกันบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวเปิดฝาเครื่องยนต์ดูในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้กันต่อนะฮะไปนะครับพอเปิดฝาเครื่องยนต์ออกมาแล้วนะฮะเราก็จะเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะฮะวางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ Caterpillar C6.6 นั่นเองนะครับตามฝาเครื่องของเขาเลยนะลูกค้าครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูนะฮะสภาพเครื่องยนต์ของเขาใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับบอกได้เลยว่าแห้งๆกริบๆเลยนะลูกค้าครับจุดรั่วซึมไม่มีเลยนะฮะตามสไตล์เครื่องรุ่นใหม่นะแห้งกริบนะฮะแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขานะฮะก็ทำงานได้แน่นนิ่มดีปกติเลยนะไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะครับออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่นะฮะด้านหลังสวยนะฮะหลังโครงหลังคาแห้งกริบเลยนะครับโคนบูมนะฮะรอยร้าวรอยดำไม่มีนะตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราดูมอเตอร์สวิงกันนิดนึงนะครับนี่นะฮะมอเตอร์สวิงแพ control นะครับบอกได้เลยว่าแห้งทุกจุดนะจุดรั่วซึมไม่มีเลยนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะฮะเรียกได้ว่าแห้งสวยทั้งคันเลยนะตัวนี้นะครับกริบๆเลยนะครับโอเคนะฮะอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะครับสภาพรอบคันนะสภาพเครื่องสภาพภายในนะแล้วก็เป็นการพาขับ test เบื้องต้นนะฮะของเจ้าตัว Caterpillar 320E คันนี้นะครับก็ได้เกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตัวนี้หน้าบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจก็จะมีรูปของเขาละเอียดรอบคันนะฮะพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะฮะคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันตามสไตล์รุ่นใหม่นะกริบๆเลยนะฮะแล้วก็พวกปั๊มนะฮะเครื่องตัวเดินของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปก็พร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะครับค่าตัวเนี่ยก็ไม่แพงด้วยนะฮะอยู่แค่รับไปปลายเท่านั้นนะฮะได้รถ Caterpillar เดิมๆ original นะฮะนำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ๆทั้งคันแบบนี้เนี่ยไปใช้งานไปลุยงานได้เลยนะครับถ้าเกิดท่านสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะฮะสำหรับวันนี้ขอฝากคันนี้กับตัว Caterpillar 320E คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ